สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมจะมาเส้นตางนี้นะครับ เส้นตางเข้านี่แหละ ป้ายใหญ่ๆ คือตะวันวาเจียงฮาย ร้านอาหารพื้นเมืองนะครับ หลายคนมากิ๋นเยอะแยะครับ นี่เป๋นเส้นตางลัดเข้าหมู่บ้านนะครับ หนตางก็จะแคบหน่อยนะ ต้องหลบกั๋นอย่างเงี้ย เส้นตางลัดเลาะไปบิ๊กซีได้นะครับ เนี่ย ตะวันวาเจียงฮายนะครับ หลายๆ คนอาจจะมากิ๋นกั๋นข้าวแลงกั๋นนะครับ ในร้านอาหารตรงนี้นะ ตะวันวาเจียงฮาย มีลานจอดนะครับ บรรยากาศในร้านนี่บรรยากาศดีมากเลยนะครับ นี่นะ มีโอกาสก็มากิ๋นได้นะครับ ผมเกยมากิ๋นเตื้อนึ่งครับ มากิ๋นเตื้อนึ่ง นี่ผมจะเลาะมาตางนี้ครับ เส้นตางลัดนะ เข้าหมู่บ้านนะครับ ไปตางบิ๊กซีนะครับ บิ๊กซีเจียงฮายนะ สาขาแรกๆ เลยนะครับ สาขาแรกๆ หลายๆ คนก็บ่อยากเข้าไปตางศรีทรายมูลก็มาตางนี้ครับ ถ้าตรงไปเนี่ยไปเส้นออกเส้นบายพาสเลยครับ เนี่ย แถวนี้ร้านคาเฟ่เยอะนะครับ เดี๋ยวปาทุกคนไปเส้นตางลัดตรงนี้นะ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับ ทะลุไปกับปุ้นน่ะ พดศรีทรายมูลนะครับ หน้าโรงเรียนเตรียมอุดมนะครับ เนี่ย เส้นตางเข้าหมู่บ้านนะครับ เลาะไปถึง ก่อนถึง เขาเรียกว่า บิ๊กซีเจียงฮายนะครับ แต่ก็บ่กึ๊ดบ่ฝันว่าเส้นตางตี้เมื่อกี้นะ เมื่อก่อนเป๋นเส้นตางหมู่บ้านแบบอยู่ใน คือแบบชุมชนอะ ผลสุดท้ายก็หนตางตี้ผ่านมาเมื่อกี้สามารถทะลุถึงบายพาส ถนนเส้นบายพาสใหญ่เลยเนี่ยนะครับ สะดวกสบายเลยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าบ้านสันป่าก๊อนะครับ สันป่าก๊อ บางคนนี่ใค่แป๋งถนนหรือรถติดอะ ก็มาตางนี้ครับ หลบถนน หลบ เขาเรียกว่ารถเยอะนะครับ ตี้ศรีทรายมูลกั๋น สันป่าก๊อส่วนมากจะเป๋นหอพักทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะอยู่ใก้ห้างนะ บิ๊กซีนะครับ เซ็นทรัล คืออยู่แถวเนี้ยคือสะดวกอะครับ เมื่อก่อนผมขับมาแถวนี้มาบ่อยครับ มาแอ่วบ่อยครับ หลบครับ ขับมอเตอร์ไซค์ <laughs> บางคนก็หลบตำรวจก็มีนะฮะ <laughs> เมื่อก่อนนะ แต่เดี๋ยวนี้บรรยากาศก็เปลี่ยนแล้ว ทุกคนลองดูสันป่าก๊อเดี๋ยวเนี่ยกับแต่ก่อนเนี่ยมันต่างกั๋นขนาดไหนฮะ ตอนนี้คือตึกแถวเต็มหมดเลยนะครับ เนี่ย ถนนก็แป๋งเทปูนอย่างดีละนะครับ จะทะลุถนนใหญ่เลย บางคนจะไปตางลัดเนี่ย มาตางลัดศรีทรายมูล มาตางลัดตางนี้ได้เหมือนกั๋น แต่ก็ค่อนข้างจะขับเข้าชุมชนหมู่บ้านก็ต้องขับจ๊าหน่อยนะครับ จ๊านะครับ แต่ก็รถบ่ติดเต้าถนนศรีทรายมูลนะครับ เมื่อก่อนเฮาสามารถเข้าตางด้านหลังบิ๊กซีนี่ได้นะครับ เดี๋ยวนี้บ่ฮู้เข้าได้ก่อนะฮะ เมื่อก่อนนี่ผมเข้าบ่อยครับ ผมเข้าตางหลังนะครับ เนี่ย ทางพ้นถนนพหลโยธินละนะครับ ถนนใหญ่ละนะครับ เอาง่ายๆ ซอยเลี่ยงเมืองนะครับ เข้าในหมู่บ้านนะครับ เข้าในหมู่บ้าน นี่นะครับ ใก้ก็ครับ พบขวาปุ๊บก็เจอบิ๊กซีเลยนะครับ เนี่ย บิ๊กซีเนี่ย บิ๊กซีเจียงฮาย เนี่ย อยู่ใก้นี่เลยนะครับ เนี่ย อันนี้ผมจะเข้าแอ่วบิ๊กซีกำนะฮะ